สวัสดีครับวันนี้ครับช่อง Motobikeworld Mag นะครับเรามาอยู่ที่งาน YAMAHA BLU CRU Championship นะครับวันนี้จะเป็นการแข่งขันสนามแรกนะครับจัดที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ และที่สำคัญนะครับวันนี้มีการจัดการแข่งขัน YAMAHA R3 BLU CRU Asia Pacific สนามแรกด้วยเช่นกันครับ มีสุดยอดนักแข่งเยาวชนดาวรุ่งรุ่นใหม่ของ Yamaha จากประเทศต่างๆนะทั้งญี่ปุ่นนะครับออสเตรเลียจีนประเทศไทยฟิลิปปินส์นะครับและหลากหลายนะครับลงมาร่วมทำการแข่งขันมากถึง 20 กว่าคันนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมครับไปชมบรรยากาศการแข่งขันบรรยากาศในบูธบรรยากาศใน pit team นะครับว่านักแข่งเตรียมตัวอย่างไรและพาชมบรรยากาศการแข่งขัน รวมถึงการรับรางวัลนักแข่งและมีบทสัมภาษณ์นักแข่งเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมครับบรรยากาศเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
เร่งชีวิตให้แรงเร้าใจ ไปด้วยกัน บนเส้นทางที่มันท้าทายให้ใจเต้นแรงอีกครั้งสู่จุดหมายเดียวกันเร่งออกไปด้วยพลังจะมีเพียงเราเท่านั้น ที่เข้าใจ ที่มั่นใจ เราผูกพัน จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart เมื่อพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ระหว่างเราคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ถึงจุดหมายส่งต่อกำลังใจเราจะลุยไปด้วยกันบนเส้นทางสู่เส้นชัย ต้องมั่นใจ ต้องเชื่อใจเราจะคว้ามัน จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart Let your heart. เร่งชีวิตที่แรงเร้าใจไปด้วยกัน บนเส้นทางที่มันท้าทายให้ใจเต้นแรงอีกครั้ง สู่จุดหมายเดียวกันเร่งออกไปด้วยพลัง จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่เข้าใจ ที่มั่นใจ ว่าเราผูกพัน จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart พรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ระหว่างเราสิ่งสำคัญที่ทำให้ถึงจุดหมายส่งต่อกำลังใจเราจะลุยไปด้วยกันบนเส้นทางสู่เส้นชัย ต้องมั่นใจ ต้องเชื่อใจเราจะคว้ามัน จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart Let your heart เร่งชีวิตที่แรงเร้าใจไปด้วยกัน บนเส้นทางที่มันท้าทายให้ใจเต้นแรงอีกครั้ง สู่จุดหมายเดียวกันเร่งออกไปด้วยพลังจะมีเพียงเราเท่านั้น ที่เข้าใจ ที่มั่นใจว่าเราผูกพัน จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart พรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ระหว่างเราคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ถึงจุดหมายส่งต่อกำลังใจเราจะลุยไปด้วยกันบนเส้นทางสู่เส้นชัย ต้องมั่นใจ ต้องเชื่อใจเราจะคว้ามัน จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart Let your heart เร่งชีวิตให้แรงเร้าใจไปด้วยกัน บนเส้นทางที่มันท้าทายให้ใจเต้นแรงอีกครั้งสู่จุดหมายเดียวกันเร่งออกไปด้วยพลังจะมีเพียงเราเท่านั้น ที่เข้าใจ ที่มั่นใจรู้เราผูกพัน จะมีเพียงเราเท่านั้น ที่อยากไปพร้อมกันไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้แรงสุดใจ Let your heart เมื่อพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ระหว่างเราคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ถึงจุดหมายส่งต่อกำลังใจเราจะลุยไปด้วยกัน บนเส้นทาง
โอเคแล้วครับและขอเรียนเชิญอินสกินนะครับ ขอเรียนเชิญสปอนเซอร์นะครับ BAD เอเรเซอร์ผลิตภัณฑ์ไว้เออร์ลินพิมอล่า
ประสบการณ์พอมีประสบการณ์ปีที่แล้วครับ ก็เลยปีนี้ก็เลยมาแบบพอมีประสบการณ์บ้างแล้วก็ รู้หลักครับคู่แข่งจะมาทางไหนจะมายังไง ก็พอได้มีศึกษาคู่แข่งบ้างครับ เป็นปีที่ 2 ของ R3 Blue Crew ของผมนะครับ ก็ปีนี้ได้มีโอกาสเข้าร่วมของ Yamaha Thailand Racing Team ครับ โดยมีพี่ตั้นเดชาไกรสารครับ ช่วย training เรื่องการออกกำลังกาย การกินแล้วก็การฝึกซ้อมครับ แล้วก็วิทยาศาสตร์การกีฬาควบคู่ไปด้วยครับ ก็จุดเปลี่ยนก็คือ ผมตกใจนิดนึงในสองรอบสุดท้ายที่แบบว่า หรือว่ามาได้อันดับสองได้ตั้งแต่รอบสองจนถึงรอบสุดท้าย ก็สามารถจบในอันดับสองได้ แล้วก็ พรุ่งนี้วางแผนว่าจะทำให้ได้podium the winner ครับ ฝากเชียร์ อาร์ตี้ธนกิจ แล้วก็คนไทยที่แข่ง R3 Blue Crew ด้วยครับ แล้วก็ รายการฝากรายการ R3 Blue Crew ฝาก น้องๆเยาวชนทุกคนเข้ามาร่วมสมัครกันเยอะๆนะครับ
I'm Hinata Okada. I'm from Japan. I'm 17 years old.
Okay. How do you feel for this race?
I'm not preparing these results. I got third place. My target was only to be the win, and this year also to be the champion. Yeah, I'm not preparing these results. Thank you.
Hi, my name's Valentino Knezevich. I'm from Australia, 15 years old, and yeah, first year in the Blue Crew Asia Pacific R3 Championship, and just finished out race one on pole finish and first. And yeah, it was a challenging race. I think the biggest challenge was managing the front and always trying to stay towards the front. And I think I dropped back to like fifth at one point and knew I had to make myself forward again. It was good. I'd just like to thank my sponsors. So the Blue Crew, Asia Pacific Yamaha R3, Yamaha Motor Australia, Excite Motorsports, Shop Yamaha R3 Cup, also Belletta Imports, Fusport Boots, and yeah, that's it. Thank you.
สวัสดีครับ ผมชื่อมาคัสครับ เดี๋ยวก็แข่ง Blue Crew แล้วก็อยู่top five นะครับ ก็อยู่อันดับ 4 ก็ วันนี้ก็อีกนิดนึงเกือบได้top 3 อะครับ ก็มีการบ้านที่ต้องกลับไปแล้วก็ต้องแก้ไขอะครับ ก็การฝึกฝนก็ดีอะครับ ก็ เขาก็ได้ให้ฝึกฝนเรื่องเบรกเรื่องเร่งให้เร็ว แล้วก็ เรื่อง practice ด้วยครับ ก็ ให้ challenge limit ด้วยครับ ก็อย่าทำให้มัน เยอะเกินไป ถ้าทำเยอะเกินไปมันก็ผิดพลาดได้ครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาใหม่แล้วก็ ทำให้มันดีขึ้น แล้วก็เอาให้มันได้top 3 หรือ top 2 ก็ได้ครับ